แล้วเข้าบ้านเข้าใจไหมคะ เข้าใจไหมคะเนี่ย เรากลัวโบบิดนะคะ เราไม่ออกข้างนอกนะคะ รู้ไหมคะ เดี๋ยวเขาจะเคอร์ฟิวนะคะ 4 ทุ่มอะค่ะ อย่าไปเดินเล่นในสวนไม่ได้นะคะ รู้หรือเปล่าคะลูก นั่งลงสิคะ นั่งลงสิคะ ดูน้องขัดเล็บ โอ้โห ดูที่ขัดเล็บสิคะเนี่ย พังอะค่ะ อย่างเงี้ยนะคะ น้องรู้จักไหมคะ ไม่ได้ค่ะ น้องต้องไม่ไปข้างนอกนะคะ ไม่ไปใช่ไหมลูก ไม่ไปใช่ไหมครับ เราอย่าไปเอ่ยชื่อมัน เดี๋ยวมันมาบ้านเรานะคะ กลัวไหมโบบิดอะ ก่อนนอนต้องทำอะไร ต้องทำอะไรก่อน ต้องเช็ดตัวด้วยนะ เช็ดเท้าด้วยเด็ดตอนด้วยนะ ก่อนจะเข้าบ้านนะ รู้ไหม พี่นินก็ต้องทำเหมือนกัน เข้าใจไหม ทุกคนก็ต้องฆ่าเชื้อโรคเหมือนกัน รู้ไหม แล้วไปในสวนน่ะ อย่าไปดึกๆอ่ะ รู้ไหมลูก รู้ไหมครับ น้องตอบพี่ก่อนสิว่าน้องรู้เรื่องไหม ครับ ไม่ไปนะลูกนะ ครับ หิวข้าวไหม หิวข้าวแล้วเดี๋ยวกินข้าวนะ นะ กินข้าวอะไร กินข้าวเม็ด เม็ด ข้าวเม็ดใช่ไหมลูก ไม่ไปนอกบ้านนะครับ เราอยู่แต่ในบ้านรู้ไหมลูก นะ อย่าไปข้างนอกกันอยู่ในบ้านนะคะ น้องอย่าดื้อนะลูกนะ น้องไม่ดื้อครับ โอ้ย เดี๋ยวถามดูสอง นี่คือของเล่นของใครเนี่ย ของเล่นของใครเนี่ย ครับ ครับ เค้กเหรอครับ เค้กใช่ไหม เค้กใช่ไหม เค้กอย่าดื้อนะลูกนะ อยู่ในบ้าน อยู่ในบ้าน ขัดเล็บ ขัดเล็บ ขัดเล็บกินนม ขัดเล็บกินนม ไม่ไปข้างนอกนะคะ นะคะ เรากลัวโควิดนะคะ เราไม่ไปข้างนอกกันนะคะ รู้ไหมลูก ถ้าพี่ติดอ่ะ พี่ต้องไปนอนโรงพยาบาลนะ แล้วใครจะอยู่กับน้องอ่ะ ใช่ไหม ใช่ไหม ใครจะร้องเพลงให้น้องฟังอ่ะ ตอนน้องนอนอ่ะ ใช่ปะ โรงพยาบาลสนามเขาไม่ให้แมวไปนะ น้องรู้เรื่องไหมลูก น้องอย่าดื้อรู้ไหมครับ เพราะว่าพี่ๆไม่ค่อยสบายอยู่นะครับถ้าพี่ๆติดโควิดนะครับ ตายเลยนะครับรู้ไหมลูก น้องไม่ดื้อรู้ไหมคะ น้องไม่ดื้อไหมคะ ฮะ วันนี้ฝนตกน้องไม่ต้องไปวิ่งตอนเย็นนะคะ ไม่ไปวิ่งนะลูกนะ น้องเป็นเด็กดีไหม น้องเป็นเด็กดีนะ ใช่ไหม ใช่ไหมลูก เค้กครับ แพนเค้กครับ แพนเค้กครับ ไปไหนอะลูกอุ้ยขนปิวปิว แพนเค้กไปไหน แพนเค้กทำอะไรอยู่ อันนี้คือบ้านของเค้กมีไฟ แพนเค้กทำอะไรอยู่ครับ แพนเค้กทำอะไรอยู่ครับ เล่นในบ้านนะลูกนะ ไม่ไปนอกบ้านนะลูกนะ เออลื้อเลยครับลื้อให้มันไปเลยครับ ผนังแพนเค้กก็ทำพังหมดเลยครับไม่เหลือแล้ว ไม่ไปนอกบ้านนะลูกนะ เนาะ ไม่ดื้อนะลูกนะ โอเคไหม โอเคไหม โอเค เราต้องเช็ดตัวทำความสะอาดนะคะ เอ้า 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 นี่ประตูน้อยของแพนเค้กครับ แพนเค้กอย่าออกไปนะลูกนะ อย่าออกไปนะครับ เค้กครับ ครับ กินข้าวกินข้าว เค้กกินข้าวเม็ดครับอันนี้คืออาหารของเค้กทั้งหมดนะครับ มีข้าวหลายแบบเลยครับ นี่กินข้าวเม็ดกัน กินข้าวเม็ดนะ กินข้าวเม็ดนะ เฮ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย ว้าว ว้าว ขัดเล็บหรือยังนี่ขัดเล็บหรือยัง ไม่ดื้อนะลูกนะ โอ้ อยู่แต่ในบ้านเนาะไม่ออกไปเนาะเราปิดประตูบ้านแล้วเนาะ เรากลัวโบบิดเราไม่ไปข้างนอกหรอกแถวบ้านเราอ่ะล้อมรอบไว้หมดแล้วเข้าใจไหม เราไปไม่ได้หรอกเค้กก็ต้องไม่ไปเข้าใจไหมครับ เค้กก็อยู่แต่ในบ้านนะครับอย่าแอบออกไปเล่นข้างนอกนะครับ เป็นแมวก็ต้องกลัวโบบิดนะลูกนะรู้ไหมครับเพราะเราไม่รู้ว่ามันจะกลายพันธุ์มาติดแมวหรือเปล่านะครับ แมวอาจจะเป็นซอมบี้ก็ได้นะครับ รู้ไหมครับ ไม่มีใครรู้หรอกครับ มันอาจจะเหมือนในหนังก็ได้นะครับ เข้าใจไหมครับ นั่นน่ะสิเค้กบอก <laughs> เอ๊ เกาคอให้กันนะครับ เดี๋ยวต้องทำความสะอาดบริเวณของแมวนิดนึงนะครับเพราะว่าน้องเค้กรื้อไว้เนี่ยครับพังเยินหมดเลยนะครับ พังมากเลยครับ ไอ้หนุนตักเหรอลูกเหรอไอ้หนุนตักหนุนตักโอ้ รักกัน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 ไหมดูมือดูมือดูมือ รักกันรักกันโอ้ มืดแล้วก็ไม่ไปข้างนอกนะครับ อยู่แต่ในบริเวณบ้านนะลูกนะ เนาะ เข้าใจไหม เราปิดประตูบ้านแล้ว แถวบ้านเราเงียบมากเลย เข้าใจไหม ขัดเล็บหน่อยสิขัดเล็บโชว์หน่อยสิ ขัดเล็บโชว์หน่อย นั่งลงนั่งลง นั่งลงครับ เล่นอีกแป๊บหนึ่งเนาะ เล่นกันอีกแป๊บหนึ่งเนาะ โอเค เล่นกันอีกแป๊บหนึ่ง ก่อนนอนเราก็จะเช็ดเท้า เช็ดหู เช็ดตา เช็ดขน ก่อนที่เราจะนอนหูเราจะต้องสะอาดนะคะ ใช่ไหมลูก เดี๋ยวจะต้องเช็ดหูกันนะคะ ก่อนนอนนะคะ เดี๋ยวเราจะได้นอนสบายนะคะ ก่อนเข้าบ้านน้องเค้กก็ต้องเหยียบที่พรมนะคะ เช็ดเท้าด้วยนะคะ เช็ดด้วยน้ำยาเดตตอนด้วยนะคะเนี่ย สุขภาพแข็งแรง ไม่เป็นไร ไม่เจ็บไม่ป่วยนะ